คำถามคุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมคนไทยถึงไม่นิยมทำธุรกิจเครือข่ายกันล่ะครับ ทั้งๆที่ธุรกิจนี้เป็นอาชีพที่ทำรายได้แบบมหาศาล และมีอิสรภาพทุกด้าน หรือมนุษย์เราไม่ชอบงานอิสระ ทั้งๆที่ธุรกิจนี้สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด ผมเป็นพนักงานประจำทั่วไปอีกคนที่อยากจะมีรายได้ให้กับครอบครัวเท่านั้น ผมได้แบ่งเวลามาทำเริ่มจากการทำแบบพาร์ทไทม์คู่กับงานประจำ ลองทำดูจากคนไม่ชอบขายตรงที่ไม่ชอบเพราะเคยเห็นวิธีการผิดๆ วิธีตื้อง้อขอเพื่อนขายของให้กับคนที่ไม่รู้จัก แต่ตอนนี้มหาเศรษฐีใหม่ 70% มาจาก MLM ทำไมต่างประเทศเขายกให้ธุรกิจเครือข่ายนี้เป็นอาชีพหรือขายตรงนี้เป็นที่น่ายกย่อง แต่ละคนที่สำเร็จล้วนมาจากหลากหลายอาชีพ เพราะมีความเข้าใจในธุรกิจที่แตกต่างกัน เราก็เห็นในบ้านเราเยอะแยะมาก คนที่สำเร็จบางที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่เชื่อและทำตามขั้นตอนของระบบ ไม่จำเป็นต้องเก่งหรือมีประสบการณ์ที่เยอะ ตอนแรกๆเห็นใครบอกว่าต้องขายเก่ง ตอนทำแรกๆเห็นใครๆก็บอกว่าต้องขายของนั่นของนี่ ผมทำมายังไม่ค่อยได้ขายอะไรเลยครับ มีแต่ซื้อใช้ครับ ผมเชื่อทุกคนคงเป็นแบบผม ไม่กล้าที่จะขายของ จะขายให้ใคร เริ่มยังไง จะชวนยังไง กลัวมาก แต่ธุรกิจแบบนี้มันมีหลากหลาย ที่มาแล้วแต่จะเลือกทำครับ แต่แปลกคนไทยไม่นิยมทำธุรกิจนี้กัน ต่างประเทศต้องเสียเงินเสียเวลาไป เพื่อทำความเข้าใจกับธุรกิจนี้ ก่อนที่คุณจะเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตของคุณ ผมอยากให้ชมคลิปนี้ มาดูเสียงสะท้อนจากแต่ละคนแต่ละอาชีพนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าธุรกิจนี้ดีอย่างไร ขอบคุณครับ
คุณชื่ออะไร
ชื่อบุญเรืองคุณวังนะ
ชื่อต้นครับ
เฟีย
ชื่อพจน์ครับ
ชื่อพีค่ะ
คุณทำอาชีพอะไร
ลูกจ้างกทม เก็บขยะ
ขับวินมอเตอร์ไซค์
อาชีพอะไรอ่ะทั่วไปอ่ะ
ขายอาหารนะครับ
นักศึกษา
ค่าใช้จ่ายวันละเท่าไหร่
เติมน้ำมันวันละ200ครับ
ประมาณ300
วันละ 3,000 บาทครับ
ประมาณ150ค่ะ
เหนื่อยไหมอ่ะ
ก็มันก็เหนื่อยนะครับ แต่ว่ามันก็แบบอันตรายเพราะหลายอย่างนะฮะสกปรกแต่ว่าเราก็ต้องทำ
มันก็เหนื่อยครับ
แค่เหนื่อยไม่เหนื่อยบ้างอ่ะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยค่ะ
ทำเพื่อใคร
ก็เพื่อครอบครัวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
ก็ครอบครัวครับ
ก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวนะคะ
เพื่อลูกกับเมียครับ
เพื่อตัวเองและครอบครัวค่ะ
ถ้าทำงานแล้วได้เงินเยอะกว่านี้ ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ มีเวลามากกว่านี้ เอาไหม
มันไม่มีเหรอฮะ
ก็คงต้องเอาครับ
น่าจะทำ
เอาครับถ้าเป็นไปได้ก็จะเปลี่ยนอาชีพอยู่
เอาค่ะ
แต่มันเป็นธุรกิจเครือข่าย
ไม่เอาฮะ ผมขออยู่อย่างนี้ดีกว่าถ้าไปขายตรง
ธุรกิจเครือข่าย ถ้าถามผมนะ ผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
งั้นขอคิดดูก่อน
อ้าว ทำไมล่ะ
เพราะมันเยอะฮะดูในสื่อมันเยอะจริงๆไม่กล้าเสี่ยง ขออยู่ตรงนี้ดีกว่า
เพราะกลัวเราจะต้องทำงานทุกชั่วโมงทุกวันนะครับ
มันไม่เหมาะอ่ะใช่ไหม ก็ ไม่ชอบงานพวกนี้ค่ะมัน ไม่ค่อยชอบติดต่อกับใครขนาดนั้น
จริงๆ แล้วคุณรังเกียจงานเครือข่ายจริงเหรอ หรือจริงๆ แล้วคุณชอบผลลัพธ์ของมัน แต่ที่ผ่านมาคุณแค่ไม่ได้ชอบวิธีการของมัน เราคือเครือข่าย เราคือที่เดียวที่กล้าบอกคุณว่าเราคือเครือข่าย ตัดสิ่งที่น่ารังเกียจที่คุณเคยเจอมาออกไป ลืมเรื่องการชวนคนไปเลย เพราะคนดูคลิปนี้จะตัดสินใจเอง เบื่อการถูกตามตื้อ คลิปจะตื้อก็ต่อเมื่อคุณเปิดมันดู จะดีกว่าไหมถ้าเราแตกต่าง เราซื่อตรงกับคุณว่าเราคือเครือข่าย เพราะทุกคนที่ดูคลิปนี้มีอำนาจตัดสินใจที่จะเลือก ทีนี้คุณเลือกเอง เพราะถึงที่สุดแล้วอำนาจตัดสินใจอยู่ที่ตัวคุณ
มันต้องไปอะฮะ ถ้าทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีกว่า
ก็อยากครับถ้าเป็นแบบนั้น
ถามว่าถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะไม่สนหรอกคืออยากทำได้หมดอ่ะ
เอาครับ ลูกเมียจะได้สบาย
ถ้าง่ายอย่างนั้นก็น่าสนค่ะ